อ่ะผมเล่นขวานแล้วกันนะผมเลือกเป็นขวานแล้วกันนะ no perk ก็คือถอดให้หมดเลยแล้วกันนะ2ใส่ไอ้เหี้ยขวานใส่ฉงนน่ะคิดดูแล้วกัน แรดออนอ่ะ แรดออนไงขวานแดงอะไรเงี้ย ขวานแดงเริ่มต้นได้2เล่มอะไรเงี้ยวะ add-on ก็คือแบบกากๆอะไรเงี้ยห้าม add-on ด้วย ใจร้าย ก็คือประมาณนี้นะครับน้องๆ ก็คือเราเข้าไปได้แค่นี้ผมว่าผมแต่งตัวไก่ๆให้มันดูถูกผมดีกว่าวะเนี่ยแต่งแบบเดิมๆเลยเนี่ยคือกระต่ายแบบ no skin อะ แล้วก็ทำให้มันแบบได้ดู perk ดิ ดีแล้วถ้าเกิดแพ้มามันได้รู้ว่าผมแบบเพิ่งซื้อเกมมาโอเคเดี๋ยวตานี้เราก็จะเล่นแค่ฉงนก็คือเป็น perk ที่แบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยเห็นมีคนขอกันมามากมายนะว่า The Huntress ใส่ฉงนใส่ดำเฮียอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็แบบ no perk ไปเลย no add on ด้วยอันนี้ผมใส่ไปปั๊มเต้มนะครับตอนนี้ยังคูณอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย โอเค อันนี้ก็คือเธอเขาใส่สนามมานะเขาน่าจะถนัดผมว่าผมซวยแล้วแหละ น่าจะยากอยู่ คือต้องหาคนแรกให้เจอโดยเร็วอะเห็น perk แล้วทุเรศใจว่ะจริง <laughs> ฉงนนะฮะใส่มาเป็นฉงนนะครับปกติตัวนี้เขาไม่เล่นกันหรอกนะฉงนเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยอ้าว ตาดำว่ะ โอเคขอบคุณมากที่ใส่มานะครับผมนะ เราจะดูว่าเขาจุกได้โหดกันแค่ไหนนะครับคนนี้ เฮ้ย เก๋าว่ะ เก๋าเกิน เฮ้ย เล่นลิ้นนะเล่นลิ้นนะเฮ้ย เอาไปหนึ่งสโตก่อน และใช้ฉงนครับตอนนี้ <laughs> เอาไปดี เอาไปดี อย่างเข้ม สองขวานโดนสองขวานเลยครับน้องๆเบ็ดเมนไปดี เฮ้ยเข้มอ่ะฉงนได้ใช้ว่ะ <laughs> ตลกไอ้เหี้ยขวานใช้ฉงน <laughs> โอ้เสร็จไปหนึ่งครับตอนนี้ มันต้องมาช่วยกันแน่ต้องมาช่วยกันต้องมาช่วยกัน ต้องช่วยต้องช่วยนะต้องช่วยนะฮัลโหล หยิบเครื่องทางท้ายนี่ มีคนหรือเปล่า เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อแบบว่าผมจะใช้ฉงนจากที่เจอทางขวาเนี่ยแต่ทำไมไม่เห็นครับทำไมไม่เห็น นี่แน่ ขึ้นบนเอาเศษ อุ้ย เจ็บนะคนนี้เดี๋ยวคนนี้เจ็บเดี๋ยวก่อน อันนั้นแน่ได้ยังได้ยัง <laughs> อยากได้ขึ้นดิ เดิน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  อุ้ย ลงมาช่วยละโอเคผมจะซ้ำนะครับผมจะรีบฆ่าผมไปเล่นกับเหยื่อนิดนึงเมื่อกี้ หนึ่งดอก หนึ่งดอก ไหนมานี่ดิน้อง อ้าวหือไอ้เหี้ยมันมีของดี มาได้การละ มีของดีมีของดี เผื่อมีตายากด้วย ไม่ทันหรอกหน้าไม่ทันหรอกหน้า เฮ้ยทันมันทันมันทัน นี่แน่ นี่คนนี้มีแทงหลังนะเนี่ย เติมขวานก่อนโอ้โห มันมีของดีอุตส่าห์ปาโดน น่าจะไปดึงอีกคนหนึ่งละ เอานะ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 เดี๋ยวโดนนะเจ๊กนะเดี๋ยวโดนนะฮัลโหล เอาคนนี้เอาคนนี้แขวนครับคนนี้น่าจะฮิวใกล้เสร็จละ ผมไม่แขวนล่างนะผมแขวนบนนะครับ แขวนที่ว่าจะคุมคนนี้ได้อีกคนหนึ่งด้วยนะฮะ แทงหลังนี้น่าจะกี่วิวะเดี๋ยว เติมขวานก่อนดีกว่าหนึ่งขวานก็มีความหมายสำหรับผมมากตอนนี้ เติมได้ก็เติมเลยฮะ เจ๊กมันน่าจะมาแน่นอนนะ นั่นไง ผมไล่เจ๊ก เจ๊กฉีกให้เพื่อนมาช่วยแน่นอน โอเคถ้าเจ๊กล้มนี่ผมบอกเลยสบายเลย สบายเลยนะถ้าเจ๊กล้มเนี่ย มันยกช้าครับ เอาสวยดิ เติมขวานกันดีกว่า เดี๋ยวคนนึงน่าจะมาช่วยละนั่นไง ลุกอีกสองครับช็อตนี้ นิวเลยเหรอ โอ้ปลาดักหน้า คนนี้ตรงนี้มีคนเจ็บ Hello เรียบร้อยไอ้นี่เอามาก่อนเลยหนึ่ง ไปเบ็ดเมนโอ้เจ็บสี่อ่ะผมทำได้ว่ะ ทะลึ่งทะลึ่ง ก็ตามลงมาดิจะเอาพี่อ่ะ ให้น้อง ตามมาดิ ตึงตึงตึงเกมตึงเกมตึง โอเคสองอันนั้นน่าจะไปด้วยกันนะครับฮิวกันเสร็จเรียบร้อย เอ้ยฮิวเสร็จว่ะฮิวเสร็จหมดว่ะ อุ้ย เอานะคนนี้เอานะ เอาเรื่องผมต้องฟิงกันว่ะต้องฟิงว่ะ อันนั้นมันต้องฟิงมันถึงจะแบบมันหลบไม่ทันอ่ะมันเร็วมากอ่ะ คือขวานมันเร็วมากครับทุกคน อุ้ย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  นี่ไม่โดน ซุ้มนี่เลยซุ้มนี่เลย เติมขวานก่อนครับขวานหมดละ ใช้ฉงนดีกว่าวะ ใช้ไปแค่รอบเดียวเองนะ ปึ๊บ โอเคเขาน่าจะฮิวกันเลยมั้งนะตรงนั้นอ่ะ อันนั้นฉีกไปตรงบ้านฟ้าพอดีนะ ฮิวกันเลยหรือเปล่าไม่มั่นใจครับ วิ่งสวนเหรอหรืออะไรอยู่ในนี้ตรงนี้ อุ้ยไอ้ห่า เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเหลือสองเครื่อง เอ้ยไอ้คนนี้มันมองหลังอะเนี่ย คนนู้นตาดำ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ล่วง คนนี้ต้องตีต้องแบบตีหนึ่งทีแล้วก็ขวานหนึ่งที สตีฟ แขวนก่อนครับ ทำได้ปะวะเนี่ยเหลือแต่เครื่องเองอ่ะฮัลโหล ปาไม่โดนเลยตอนหลังเจอคนหลบเป็นอ่ะ คือมันกว่ามันจะฟิงอ่ะมันง้างนานอ่ะ เพิ่งแขวนรอบแรกด้วยคนนี้ ไอ้เจ๊กอะเอาลงยากสุดนะที่ผมไล่มา ถ้าผมเอาลงมันได้ตั้งแต่แรกอะก็คือจบแล้วก็เหลือตัวเดียวไงที่มันแอบไปปั่นตอนแรกผมตีนอนสองใช่ปะล่ะ ไอ้นี่ฮิวเร็วจัด ไอ้ตาดำเนี่ย แต่ผมไล่คนนั้นก่อนดีกว่าคนนี้คืออีกทีเดียวแตกละ หรือเปล่า อุ้ยเฮียหน้าโผล่ขนาดนี้ เฮลโล ได้เล่นดิ โดน โดน เข้ามาซุ้มนี้ ถีบดีกว่าครับเสียเวลา ไม่ได้ว่ะเนี่ยมันเหลือมันไม่มี perk ยื้อเครื่องอ่ะเดี๋ยว ทั้งหน เรียบร้อยไอ้หมอนี่ แตก คนนี้น่าต้องแขวนอีกทีด้วยซ้ำนะเนี่ยไม่ตายว่ะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาใหม่นะ โอ้แต่เล่นยากอยู่นะเนี่ยเจอคนหลบเป็นไง คือถ้าจะเกิดว่าจะปาแบบให้มันชัวร์ๆก็คือต้องรอให้มันฟิงกันอะแบบว่าแบบง้างสุดอะบระ คนเนี้ยตาดำเรียบร้อยเห็นไหมเครื่องเสร็จแล้ว ประตูตรงนี้และตรงนั้นเฮ้ย มีคนเปิดอยู่อ่ะ หนึ่งดอก ไปอีกหนึ่งดอก แต่ผมเล่นไม่เฝ้าด้วยแหละประเด็นอะ ดูผมเล่นเนี่ยผมไล่แบบไล่กระจายครับ มีคนมาเปิดซ้อนอีกหนึ่งคนละจะเป็นไอ้เจคมาช่วยนั่นน่ะผมเห็นละ ไปดิ เอาปะล่ะ ใจหรือเปล่า เหลือสองขวานว่ะแต่เอาชัวร์ๆเลย น่าจะไปช่วยคนหนึ่งละ นั่นไงสตีฟ ประตู99แล้วด้วยบ้านเนี่ย อ๋อสตีฟอ๋อ สตีฟได้เล่นดิ สตีฟจ๋าสตีฟ เติมขวานก่อนดีกว่าเฮ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตอนนี้ วางมาลงกับพื้น เฮ้ยสามว่ะ คนเดียวคนเดียว เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว <laughs> เฮ้ย ช่วยหรือเปล่าครับช็อตนี้ น่าจะอยู่ในประตูนะครับ เฮ้ยไม่อยู่ว่ะ อยู่ไหนเอ่ยคนสุดท้าย คนสุดท้ายน่าจะอ้อมไปช่วยอีกคนหนึ่งอยู่บระอ๋อมันฮิวเตียงก่อน อยู่นี่ไอ้ตีฟ เฮ้ยไปอีกทางว่ะ มันไปอีกทางว่ะ มันน่าจะล่อให้เพื่อนไอ้นี่ว่ะผมจะแขวนไม่ทันนั่นน่ะ สวยดิ ได้เล่นดิครับสตีฟ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god คนนี้จะไม่มีเสาแขวนนะดิ ไอ้เชี่ย ไม่ได้ว่ะ แต่ไม่มีเสาแขวนนะ คนสุดท้ายอ่ะ ทำไงดีวะคนนี้ดิ้นหลุดแน่ๆครับ ฮุกหมดอ่ะตรงนี้ ฮุกหมดครับฮุกหมด มันดิ้นเต็มที่เลยนะตอนเนี้ยyes yes nice โอ้โหขอบคุณความแฟมของมันเลยนะ โอ้ my god ทำได้ว่ะเฮ้ย ว้าว ทำได้ว่ะโอ้โห ของจริง หาหลุมก่อนดีกว่าช็อตนี้ โหดเกินโหดเกิน คือถ้ามันไม่แฟมผมอาจจะไม่ได้ครับ บวกกับช็อตสุดท้ายนี่ผมแบบว่า คือ timing มันดีอ่ะง่ายๆจะบอกเงี้ย ได้เรื่องได้เรื่อง ตอนแรกผมคิดตอนแรกมันจะรอดสี่ด้วยซ้ำนั่นน่ะ ผมไปกดไอคอเด็ดได้ไงก็เลยยาวเลยทุกคนดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะคือใส่มาแค่เนี้ยแม่งดูแบบดูโล่งมาก add-on ก็ไม่มีนะฮะ มันมีตาดำมันมีโอ้โหโอเค GG ครับ